บทที่เจ็ดร้อยสิบความไม่พอใจของซีเหอ ฉินมู่ เมื่อขิ้นมูกระโดดออกไปทุกอย่างก็ยอมจำนน ทรงก้าวข้ามมรรคาแห่งสวรรค์ทรงพิชิตนามแห่งสรรพสิ่งทั้งปวง ยกเว้นหงจุนฉินมู่สองคนใครก็ตามที่ตะโกนจะถูกกัดที่ถนนอย่างแน่นอน คนที่ได้ยินชื่อด้านล่างนักบุญล้วนแต่เป็นมด ยกเว้นโฮทูและคินเอ็กโอนทุกคนคุกเข่าลงบนพื้นและยอมจำนนด้วยความเต็มใจเท่านั้น ศีรษะของตี้เจียงจมลงไปในฝุ่นสิ่งที่เขากลัวจริงๆและสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฉันได้ยินชื่อฉินเสวียนในเวลานั้น ความคิดแรกก็คือมันจะไม่ใช่เลือดของผู้ชายคนนั้น โดยไม่คาดคิดเพื่อที่จะทำลายข้อห้ามของโลกดีจุนถึงกับยอมแพ้ภรรยาของเขายิ่งไปกว่านั้นเด็กคนนี้ยังปรากฏตัวในโลกนี้อาจกล่าวได้ว่าเทียบเท่ากับการตักเตือนสามอาณาจักรจักรพรรดิจุนของเขาสวมหมวกสีเขียว ทันใดนั้นยกเว้นเฮาทูบรรพบุรุษและแม่มดทุกคนดูเหมือนจะประทับใจอย่างใกล้ชิด ในความเห็นของพวกเขาจักรพรรดิจุนประสบความสูญเสียซึ่งหมายความว่าพวกเขาเอาเปรียบและด้วยการสูญเสียครั้งใหญ่ตีจุนทำได้แค่กลืนมันลงไปอย่างแรง สิ่งเดียวที่ทำได้คือไม่เห็นอะไรเลยแต่ตอนนี้ แค่คิดแล้วก็เล่าเรื่องเมื่อเจอกันในอนาคตจากสีหน้าที่เห็นได้จากสีหน้าของตี้จุนพวกเขารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข ความยินดีนี้แม้ว่าคิงมูเทพแห่งการสังหารจะยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่รู้สึกหวาดกลัว ขณะที่โมลี่หยางจากเมืองกูซูมองดูรูปร่างหน้าตาของฉินมู่เขายังคงเยาะเย้ยความจริงที่ว่าเด็กคนนั้นไม่มั่นใจในตัวเองแต่เขากล้าที่จะบุกเข้าไปในดินแดนต้องห้ามของตระกูลหอวู่ แต่เมื่อเขาร่อนลงอย่างราบรื่นต่อหน้าสู้หอวู่การเคลื่อนไหวของบรรพบุรุษสูงในขณะนั้นเห็นได้ชัดว่าถอยหลังหนึ่งก้าวและก้มศีรษะลง จากนั้นเมื่อคิงมูพูดชื่อของเขาไม่มีใครตอบทุกคนจึงคุกเข่าลง ลี่โมยังรู้สึกขมขื่นในใจและเสียใจด้วยซ้ำคนแบบนี้ต้องเผชิญหน้ากับเขาที่ไหน หากเขาได้รับเชิญให้กลับบ้านได้ฉันกลัวที่จะพูดประโยคสุดท้ายเขาก็เพียงพอที่จะหัวเราะเยาะจิ๋วฉวนและแม้กระทั่งคุยโม้กับคนอื่นๆย้อนกลับไปวันนั้นที่ได้ยินคำพูดของลูกสาวก็นึกว่าเป็นพระภิกษุธรรมดาธรรมดาตอนนั้นเขายังคงดูถูกเหยียดหยามเด็กคนนี้กล้าเอาชนะความคิดของลูกสาวพบกันใหม่คราวหน้าโดยไม่พูดอะไรสักคำก่อนอื่นให้ขัดจังหวะสุนัขของเขาก่อน พ่อและลูกรู้จักกันมันควรจะเป็นฉากที่อบอุ่นอย่างน้อยก็มีผู้คนมากมายคุกเข่าอยู่บนพื้นอาจจะรอให้พ่อลูกกอดกันในขณะนั้น แต่คินเอ็กโอนก็คือคินเอ็กโอนและคู่ควรกับลูกชายของคินมูหลังจากบีบหน้าของคินมูดูเหมือนว่าเขาจะจำอะไรบางอย่างได้จากนั้นตบและตะโกนทันที แม่บอกว่าไม่กล้าตีลูกแต่ทุบตีแม่ไม่ได้แค่เห็นแม่ตบก็ให้ตบแม่เลยปากของคินมูกระตุกเธอพูดอะไรอีกชินเสวียนคิดอยู่ครู่หนึ่งแม่ของฉันก็บอกเหมือนกันว่าการมีลูกมันเจ็บปวดจริงๆครั้งต่อไปที่คุณมีลูก คินมูยิ้มครั้งหน้าเหรอดูเหมือนว่าซีเหอจะได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหรือเมื่อพันปีผ่านไปเธอควรคิดถึงบางสิ่งอยู่เสมอและเธอควรเข้าใจเสมอว่าบางสิ่งก็ช่วยอะไรไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ถูกมองว่าเป็นชิ้นหมากรุกแต่อย่างน้อยเธอก็ยังคงมีคุณค่าและสามารถอยู่บนกระดานได้หรืออย่างน้อยตอนนี้เธอถึงแม้จะเหงาและเหงาแต่ก็ยังสามารถพาลูกๆไปด้วยได้ สำหรับคินเอ็กโอนตัวตนของเขานั้นน่าอึดอัดใจดังนั้นเธอจึงต้องส่งเขาไปที่ฝั่งของคินมู ด้วยการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกชินเสวียนสามารถตามมาหาพ่อของเขาได้ตลอดเวลา คินมูจับคินเอ็กโอนไว้ในมือคร่ำครวญว่าลูกของเขายังเด็กเกินไป คินมูมองไปที่ทุกคนและพูดเบาๆ วันนี้ฉันอารมณ์ดีดังนั้นบางเรื่องก็คุยกันได้ช้าๆ ชินมู่เหลือบมองที่ตี้เจียง ฉันรู้ว่าคุณกำลังทำลูกคิดอะไร ดังนั้นรอให้พิธีมาถึงฉันก่อน เหงื่ออันเย็นชาของตี้เจียงปราดสามารถเผชิญหน้ากับหัวใจของผู้คนได้ ไม่ใช่เรื่องเท็จจริงๆจากเบาะแสเพียงเล็กน้อยพวกเขามองเห็นผ่านกลยุทธ์ของพวกเขา เมื่อคินมูเดินจากไปเขาก็กำจัดผีผีและลูกแมวออกไปโดยธรรมชาติแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นผู้ชายสามคน หากพวกเขาถูกโยนมาที่นี่พวกเขาจะเสียหน้า ตี้เจียงนำฉินมู่มาที่วังของเขา ซึ่งเป็นพลังเวทมนต์ของแม่มดบรรพบุรุษ มันง่ายมากที่จะเปลี่ยนห้องนอนของตัวเองให้พ้นจากอากาศ คินมูนั่งลงในพระราชวังดีเจียงตีเจียงก้มศีรษะลงด้านล่างแล้วพูดว่า ปราดรอประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากพิธีเสร็จสิ้น เขาจะมาขอทำบาป ชินมู่โบกมือและส่งสัญญาณให้เด็กชายไปต่อ อย่ารบกวนการกลับมาพบกันของพ่อและลูก ชินมู่มองไปที่ลูกชายของเขา แล้วคุณตื่นเต้นมากที่ได้พบพ่อของคุณไหม คุณมีความสุขไหมหรือคุณภูมิใจที่ได้เห็นพ่อของคุณสูงและทรงพลังมากขนาดนี้ ชินซวนส่ายหัวคินมูถอนหายใจเขายังเด็กอยู่และเขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูด ใครจะรู้ประโยคถัดไปของคินเอ็กอวน แม่ของฉันบอกว่าพ่อของฉันจะคิดแค่ร่างกายส่วนล่างร่างกายส่วนบนใช้หลอกลวงผู้คน ยังบอกด้วยว่าพ่อของฉันเมื่อเขาสวมเสื้อผ้าดูเหมือนคนเปลื้องผ้า สัตว์ร้าย ชินซวนกล่าวต่อไปว่าแม่สามียังบอกว่าพ่อของเธอจะไม่พูดสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ การจัดการกับผู้หญิงไม่ใช่วิธีเดียวที่จะปล้น จากคำพูดเหล่านี้คินมูรู้สึกได้อย่างเต็มที่ว่าไซและผู้หญิงคนนั้นไม่พอใจคินมูมากแค่ไหนแต่คำพูดเหล่านี้เธอไม่กล้าพูดกับตัวเอง เธอทำได้เพียงถ่ายทอดความเกลียดชังผ่านลูกๆของเธอเท่านั้น แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันมักจะรู้สึกเหมือนกำลังบ่นอยู่เสมอ คุณกำลังบ่นเรื่องอะไร บทที่ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด รับรู้ ในห้องโถงคินเอ็กโอนยังคงเป็นตัวละครเด็กและมักจะเบื่อหน่ายกับคินมูเสมอยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังจำกันได้ว่าเด็กมีความรู้สึกแบบไหนกับเขา ถ้าไม่ใช่เพราะความเมตตาในสายเลือดคินมูก็จะเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัวฉันเกรงว่าคินเอ็กโอนตัวละครของปีศาจผสมจะออกมานานแล้ว คินมูเห็นความเบื่อหน่ายของคินเอ็กโอนแต่สถานที่แห่งนี้กลับเป็นดินแดนของชาว ดับเบิลยู โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอูกำลังถือโอกาสอันยิ่งใหญ่ของเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในรอบศตวรรษสำหรับพวกเขาถือเป็นพิธีสำคัญหากพวกเขาทำผิดพลาด แม้ว่าเขาจะกลัวที่จะพูดออกมาแต่เขาก็ยังรังแกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคินมูไม่ต้องการให้ลูกๆของเขาไม่มีตัวตนในตัวตนของพวกเขา มีเลือดไหลเวียนอยู่ในร่างกายซึ่งเรียกได้ว่าเกินคนส่วนใหญ่ในโลกเลยทีเดียว แต่พ่อทุกคนต่างก็มีความปรารถนาที่จะเป็นลูก นั่นคือคาดหวังว่าลูกๆจะประสบความสำเร็จสูงกว่าตนเอง การทำสิ่งที่คุณต้องการนั้นฟรีและง่ายดาย แต่ถ้าทั้งหมดนี้เป็นเพราะตัวตนของคินมูชินเอ็กโอนก็มีแนวโน้มที่จะสูญเสียความแข็งแกร่งด้านเดียว เนื่องจากการเติบโตของเขาค่อนข้างไม่เอื้ออำนวย ดังนั้นแม้ว่าคินมูจะปล่อยให้เขาไปเล่นแต่เขาไม่เคยยอมให้เขาวิ่งเล่น เด็กไม่มีความรู้สึกเนื่องจากผู้ใหญ่จะสอนกฎเกณฑ์บางอย่างให้เขาเสมอ เพื่อขจัดความเบื่อหน่ายของเขาคินมูปลุกสหายทั้งสามที่โคม่าขึ้นมาและลบความทรงจำของพวกเขาออกไป โดยเฉพาะผีและผีถ้าคนสองคนนี้ผสมกันรู้ตัวตนก็กลัวจะดึงหนังเสือขึ้นมาและไม่รู้ว่าเขาจะมือดำไปกี่คน ในเวลานั้นเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเจ้านายและเขาอาจทำงานหนักเพื่อเช็ดบั้นท้ายให้พวกเขา ทันทีที่ผีตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นเด็กน้อยแต่งหน้าแป้งและหยก ดูอีกครั้งที่รักของฉันใครคือเด็กคนนี้ที่เกิดมาแต่กำเนิด แต่ทำไมถึงมีความรู้สึกรู้ล่ะ ความสงสัยเรื่องผีก็หายไปเพราะพระอาจารย์ซึ่งมีรอยยิ้มเหมือนพระศรีอริยเมตไตรนั่งอยู่บนเก้าอี้ เจ้าเสน่ห์เดินไปหาคินมูอย่างประจบสอพลอและในเวลาเดียวกันเขาไม่ลืมที่จะสะดุดเทพดาเหยียบบนเทพดาและกระทืบเขาด้วยเข่าสามข้าง ชายหนุ่มหล่อและโรแมนติกและทุกครั้งที่มินเนี่ยนเห็นคุณตั้งแต่แรกเห็น เขารู้สึกว่าโลกนี้สวยงามมากการดำรงอยู่ของชายหนุ่มคือการทำให้โลกไม่จำเจอีกต่อไป คินมูพยักหน้าด้วยความพึงพอใจคินเอ็กโอนมองไปที่ผู้ชายคนนี้ที่หายใจไม่ออกด้วยก๊าซสีดำและรู้สึกสับสนเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีที่บุคคลนั้นพูดและพูดบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ คินมูชี้นิ้วไปที่คินเอ็กโอนรู้เลือดของลูกชายมารู้กันเถอะ คินมูกล่าวว่าคินเอ็กโอนทักทายพยาบาลของคุณหน่อย ชินเสวียนทักทายชายหน้าดำอย่างไม่เต็มใจซึ่งเต็มไปด้วยสัญญาณที่ไม่รู้จัก พยาบาลที่ดี มนต์เสน่ห์ตื่นตระหนก อาจารย์ท่านหมายความว่าอย่างไร คินมูตบไหล่ของเขาและพูดด้วยความมั่นใจ ฉันคิดว่าคุณเป็นต้นกล้าที่ดี เตรียมพร้อมที่จะปลูกฝังมัน เสน่ห์นั้นถูกทำร้ายด้วยมือใหญ่ของคินมูเมื่อมองดูเด็กแต่กำเนิดคนนี้ฉินเสวียนกอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้า ผู้เชื่อฟังของฉัน ต่อให้บวกไม่กี่ร้อยก็เอาชนะไม่ได้ อาจารย์ท่านไปเอาคนเลวทรามเช่นนี้มาจากไหน ฉินเสวียนเฝ้าดูผีเล่นกับลูกหมีฉินเสวียน ด้วยอารมณ์ของเขาหากเขาไม่แซงทำเป็นพรสวรรค์และเนื้อหนังของคินเอ็กโอนดวงอาทิตย์ก็จะออกไปจากทิศตะวันตก รากฐานของคินเอ็กโอนนั้นสมบูรณ์แบบเกินไป หรือจุดเริ่มต้นสูงเกินไปเมื่อตอนเป็นเด็กเขามีการฝึกฝนเช่นนี้และในสายตาของคนอื่นเขาเห็นเพียงความอิจฉาจริงๆ แต่สำหรับคินมูผู้ซึ่งเอาชนะสิ่งมีชีวิตทั้งหมด จุดเริ่มต้นที่สูงเช่นนี้เป็นอันตรายมากกว่าผลประโยชน์มาก เส้นทางสวรรค์ถูกทำลายแม้ว่าเส้นทางสวรรค์จะต้องสร้างความเสียหายให้กับตัวเองในระดับหนึ่ง แต่ฉินเสวียนก็ยังเล็กอยู่ตอนนี้เขาได้แก้ไขแล้วเขาไม่สามารถใช้กำลังภายนอกมากเกินไปได้ ปล่อยให้เสน่ห์พังทลายจะดีกว่า สำหรับการเป็นดอกจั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 นและปีศาจในอนาคตในมุมมองของคินมูนั้นดอกจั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 นและปีศาจล้วนไร้ประโยชน์ไม่ลืมความตั้งใจเดิมคือทางผ่าน อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นพิษแต่ปีศาจก็ยังไม่เป็นพิษในโลก ฉินมู่จึงมองดูหนูที่เท้าของเขาแล้วยิ้ม ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง แม้ว่าหนูตัวน้อยจะตัวเล็กแต่มันก็ถูกสไปร์นิสัยเสียไปซะหมด ทันทีที่เขาเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เขาได้ยินคำพูดของคินมูและเรียนรู้รูปลักษณ์ของมนุษย์ทันที และเริ่มหมอบศีรษะ คินมูยิ้มเบาๆและมีแสงที่ชัดเจนปกคลุมหนู ฉันจะให้โอกาสนี้แก่คุณไม่ว่าคุณจะคว้ามันได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ คุณและเสน่ห์ของทั้งสองจะแข่งขันกัน เมื่อถึงเวลาฉินเสวียนจะเลือกที่จะละทิ้งสิ่งหนึ่งเสมอ ฉันคิดว่าคุณจะรู้จุดจบ ร่างกายที่บูดบึ้งสั่นและคินมูหัวเราะ คุณสองคนคุณกำลังรอคินเอ็กโอนคุณหญิงและดุและเป็นพ่อที่ดีแอละมันเป็นคนรับใช้และสุนัข ฉันต้องการศักดิ์ศรีคุณสามารถเป็นตอนนี้หนูและถ้าคุณต้องการขึ้นไปบนฟ้าก็ไม่มีทางหวนกลับได้ ผีและผีสองคนนี้ในโลกปีศาจไม่สามารถกลายเป็นสภาพอากาศที่ใหญ่โตได้ อย่างไรก็ตามเป็นเพราะเขาเป็นคนตัวเล็กที่เขามองเห็นกฎเกณฑ์ที่โหดร้ายมากขึ้นในโลก และหัวใจของเขาบิดเบี้ยวอย่างไม่คาดคิดมากขึ้น คินมูต้องการโจมตีพิษด้วยพิษและต้องการให้คินเอ็กโอนเป็นนักบุญที่ปฏิเสธตัวเอง มีกฎเกณฑ์อยู่บ้างและท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นดอกจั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 นที่ดีที่สุดในมือของคนเหล่านั้น หากพวกเขาได้รับการจัดเตรียมและคินเอ็กโอนผู้ซึ่งถูกล้างสมองด้วยอุดมคติความยุติธรรมและความมีน้ำใจของสมอง คาดว่าคินมูจะอยากจะตบและตายโดยตรง ขณะนี้พิธีได้สิ้นสุดลงแล้ว บทที่ เจ็ดร้อยสิบสอง หาสาวบนเตียงร้อนๆ พิธีสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วและตี้เจียงก็กลับไปที่ห้องนอนของเขา ตามอดีตตี้เจียงคงเข้ามาทันทีแต่คราวนี้ เห็นได้ชัดว่านี่ไม่เป็นเช่นนั้น มีนักบุญบางคนที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่พอใจ ไม่ชอบและไม่มีความสุขพวกเขาก็ต้องทำอย่างนั้นเสมอ และทำชุดเต็ม พระองค์จึงทรงหยุดอยู่นอกประตูวัง วิ่งไปที่ประตูวัดเล็กน้อยและถามคำแนะนำด้วยความเคารพและเสียงดังในที่สุด จักรพรรดิเจียงหอวู่เจียงขอร้องให้พบนักบุญ คิงมูไม่ได้พูดอะไรดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงคุกเข่าอยู่ข้างนอก ในที่สุดเขาก็ได้ลิ้มรสรสชาตินี้ ครั้งหนึ่งเขารู้สึกรำคาญกับขนาดของครอบครัวมาก พวกเขาคุกเข่าที่ประตูบ้านทุกวันและตะโกนคำว่า แสวงหา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดวันนี้เขาก็ได้ลิ้มรสรสชาติขององค์การรอคอยแล้ว รสชาติค่อนข้างไม่เป็นที่พอใจจริงๆ ในที่สุดเสียงของคิงมูก็ดังออกมาเป็นเวลานาน เข้ามา มีเพียงตีเจียงเท่านั้นที่มาที่นี่เพียงลำพัง บรรพบุรุษคนอื่นๆก็ยังคงขี้อายอยู่ดี คิงมูรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะสัมผัสจมูกของเขา เมื่อมองดูตี้เจียงแล้วถามว่า ฉันแย่มากเลยเหรอทำไมมีคนมาพบฉันแค่คนเดียว จักรพรรดิเจียงส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่า ปราชญ์ที่คุณน่ารักทุกอย่างเริ่มต้นจากทุกสิ่งมีทุกสิ่งและยึดครองจักรวาลซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจได้ ถึงแม้จะดูน่ายกย่องแต่ระดับก็แย่ลงนิดหน่อย คิงมูหาว แต่ฉันไม่โทษคุณเมื่อฉันอ่านมันเป็นครั้งแรก คิงมูกล่าวว่า สิ่งที่ฉันชอบคือการฟังความจริง ถ้ามีคนชมฉันฉันจะชื่นชมเขาไปอีกนานเมื่อฉันรู้สึกดีเสียงของฉันก็จะชัดเจน จักรพรรดิเจียงกล่าวซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเขาไม่กล้ากบฏ คิงมูหัวเราะ อย่างไรก็ตามบางครั้งความจริงก็ทำให้ผู้คนเจ็บปวด ฉันให้อภัยคนเหล่านั้นในใจเพราะมันเป็นเรื่องของฉันจริงๆ ความภักดีบางครั้งฉันก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ บทเรียนเดียวคือเสียใจเสมอ ดังนั้นคิงมูจึงถามว่า ฉันเสียใจ ตีเจียงรู้สึกหวาดกลัว เมื่อหลายพันปีก่อนนักบุญไม่ได้ทำอะไรผิดคำพูดและการกระทำทั้งหมดมีไว้เพื่อตระกูล ดับเบิลยู ของฉันมันเป็นเพื่อโลกนี้ดังนั้นตระกูล ดับเบิลยู จึงไม่กล้าบ่นเลย ฉินมู่รู้สึกงุนงงเล็กน้อย และทำสีหน้าไม่เชื่อ ทำไมฉันไม่เห็นเครื่องบูชาของฉันที่นี่ คุณเป็นนักบุญคุณเป็นคนต่ำต้อยมาโดยตลอด แต่วางใจได้เลยไม่เกินหนึ่งเดือนนักบุญจะมีแท่นบูชาที่ใหญ่ที่สุดของชาวอู ใบหน้าที่เหยียดยาวของคิงมูยิ้มทันทีและยิ้ม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสิ่งที่สมาชิกในครอบครัวทำก็อยู่นอกสายตา หลังจากจบแล้วคิงมูก็พูดว่าอย่าลืมเพิ่มจำนวน เดิมทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนักและชาว ดับเบิลยู มาที่นี่เพียงเพื่อดูและทุบตีชาว ดับเบิลยู ระหว่างทางโดยบอกคนเหล่านี้ว่าเวลากำลังจะหมดลงแล้ว ตอนนี้บรรลุเป้าหมายแล้วฉันเชื่อว่าหลังจากนี้ชาวอูจะเคลื่อนไหวในโลกนี้มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงเวลานั้นแน่นอนว่าบางคนจะมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของแม่มด ตราบใดที่ชาววูไม่กีดกันการเข้ามาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทุกอย่างก็พูดได้ง่าย ส่วนลูกคิดที่ตี้เจียงเล่นโดยหวังว่าจะใช้อัตลักษณ์ผู้รอบรู้ของโหวอตู่เปิดใจ มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าคิงมูและโฮทูจะมีชะตากรรมเพียงคืนเดียวเนื่องจากพวกเขาก่อให้เกิดปัญหา บางสิ่งจึงไม่อาจจบลงง่ายๆดังนั้นลูกรับใช้ทั้งชายและหญิงก็สามารถทำได้แม้จะเป็นที่ชื่นชอบของกันแอละกันหรือเป็นสามีภรรยากันจริงๆก็ตาม อย่างไรก็ตามการตั้งครรภ์เป็นไปไม่ได้ หลังจากออกจากแม่มดแล้วก็ยังมีขวดน้ำมันเล็กๆอีกขวดหนึ่งเพียงแต่พ่อมืออาชีพสองคนเดินตามขวดน้ำมันพ่วงใบเล็ก เอาใจใส่อย่างระมัดระวังด้วยกลัวว่าจะทำให้บรรพบุรุษตัวเล็กไม่มีความสุข ฉินมู่ที่อยู่ด้านข้างก็ส่งเสียงขู่ มากพอที่จะทำให้คนขี้กลัวทั้งสองคนหวาดกลัว ภายนอกชาว ดับเบิลยู มีคนกลุ่มหนึ่งหยุดอยู่ที่นั่น ในความเงียบคิงมูไม่รู้สึกประหลาดใจเมื่อเผชิญกับเรื่องทั้งหมดนี้ ครอบครัวกูเอ็กเชอร์ลี่โมยังพี่น้องทั้งสามหลี่โหมหยางต่างพาลูกๆของตัวเองมารอเพียงทางเดียวที่จะจากไป พวกเขากำลังเดิมพันด้วยพลังเวทมนต์ของปราชญ์การเคลื่อนย้ายภูเขาและทะเลเป็นเรื่องปกติ ก็แค่โอกาสสุดท้ายที่พลาดไปเอง คราวนี้ต้องสู้เพื่อสิ่งที่พูด หลี่โหมหยางจึงพาญาติของเขาไปและครอบครัวก็รออยู่ที่ถนนสายนี้ คิงมูไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แค่ว่าถ้าเขาตัดสินใจอยู่ร่วมกับชาวหอวู่และสนุกสนานจริงๆครอบครัวจะรอไหม เมื่อเห็นคิงมูลี่โมยางก็คุกเข่าลงบนพื้น อาวุโส คนรุ่นก่อนนั้นน่านับถือจริงๆหลังจากที่เห็นว่าคิงมูไม่สมเหตุสมผลลี่โมยางก็เปลี่ยนชื่อของเขาอีกครั้ง นางฟ้า คิงมูส่ายหัวและพูดชั่วร้ายก็นำคินเอ็กโอนเดินตามคิงมูโดยหันหน้าไปทางครอบครัวที่คุกเข่าอยู่ แต่ไม่ได้มองดูด้วยซ้ำหลี่โหมหยางไม่ได้เสียหัวใจแต่ท้ายที่สุดก็ยังคงไม่เต็มใจอยู่เล็กน้อย ท้ายที่สุดแล้วโอกาสที่จะกระโดดประตูมังกรก็เสียไปโดยเขา อย่างไรก็ตามลี่โมยางคุ้นเคยกับความเฉยเมยของผู้ฝึกหัดระดับสูงเหล่านี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกสาวของเขาคุ้นเคยกับมัน พ่อที่ยืนอยู่บนพื้นโลกในวันนี้เผชิญหน้ากับชายคนหนึ่งด้วยเสียงต่ำต่อหน้าตัวเอง แม้ว่าผู้ชายจะมีพลังมากก็ตาม ความไม่เกรงกลัวของหญิงสาวในวันนั้นดื้อรั้นเกินไป ยกหัวของคุณด้วยมีดและหดหัวของคุณด้วยมีดยังไงซะฉันก็กลัวมันเป็นแค่ชีวิตดังนั้นเด็กสาวสะดุดที่คิงมูพบกันครั้งแรกจึงยืนขึ้นและขวางทาง เฮ้พ่อฉันโทรมานะ คิงมูมองดูเด็กสาวหายใจไม่ออกเห็นได้ชัดว่ากลัวตายและกัดฟัน คิงมูเหลือบมองลี่โมยางแล้วมองไปที่หญิงสาว คุณชื่อเอาเลอเหรอ ให้ฉันได้เป็นสาวอุ่นเครื่องในอนาคต บทที่ เจ็ดร้อยสิบสาม หลู่หยูทงเทียน ลี่โมยังยังคงไม่ได้รับความสนใจจากคิงมูหลี่ชิงเฉิงมีสิทธิ์ การละครั้งหนึ่งเขายังมีนิสัยบ้าบิ่นเหมือนกับเด็กผู้หญิงอีกด้วย สวรรค์ไม่กลัวโลกเมื่อไม่ยุติธรรมก็ชักมีดออกมาได้ ชีวิตภูมิใจที่ได้มีความสุขอย่างเต็มที่ ขณะนั้นแม้เราจะอ่อนแอแต่เราก็พูดจาไม่กล้าหาญกว่าใครๆ การเดินทางสู่โลกครั้งนี้คิงมูเบนจะต้องกลับคืนสู่ความตั้งใจเดิมของเขา เมื่อเห็นเด็กสาวคนนี้ฉันนึกถึงภาพดาบของฉันอยู่ในภวังค์ ดังนั้นคิงมูและพรรคพวกของเขาจึงเพิ่มอีกหนึ่งคนจากห้าคน ลี่โมยังเฝ้าดูลูกสาวของเขาถูกชายคนนั้นกวาดต้อนไป แม้ว่าดูเหมือนว่าลูกสาวของเขาจะเดินตามเธอไปทีละขั้น แต่พลังเวทมนต์ลึกลับของนางฟ้าก็ไม่อาจคาดเดาได้ อย่างไรก็ตามหลี่หมิงถิงไม่เห็นหลี่โมหยางเป็นแบบนี้ ลุงเสน่ห์ถูกเขาพรากไป หลี่โมหยางพยักหน้า นี่คือพรของเธอ หลี่หมิงถิงกัดฟัน แต่เธอจะกลับไปเมื่อไหร่ ลี่โมยางถอนหายใจ มิ่งขอดฉันรู้ความคิดของคุณแต่คุณควรเข้าใจด้วยว่านี่คือพรของอลัว หลี่หมิงติงไม่ได้พูดอะไรสาวน้อยบนเตียงอันอบอุ่นบางทีคืนนี้อลัวคงจะอุ่นเตียงของชายหนุ่ม เมื่อนึกถึงสิ่งนี้มือของหลี่หมิงติงก็กำแน่นเป็นกำปั้นและกำแน่นอย่างดุเดือด แต่คิงมูและพรรคพวกของเขายังคงเดินไปข้างหน้า เจ้าเสน่ห์ถามว่าอาจารย์สถานที่ต่อไปอยู่ที่ไหน คิงมูเหลือบมองไปทางทิศตะวันตกเล่ยอเจอตะวันตกถิ่นกำเนิดเสือขาวบัดนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังคงล้มเหลวในการก้าวเท้า หากเผ่าพันธุ์มนุษย์ล้มเหลวในการเข้าสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า เผ่าพันธุ์อื่นๆก็เข้ามาโดยธรรมชาติสัตว์ประหลาดมีอยู่ทั่วไปที่นั่น และตอนนี้ก็มีสัตว์ประหลาดในโลกนี้แล้ว รูปร่างเหมือนสุนัขจิ้งจอกแต่เสียงร้องเหมือนเด็กทารกร้องไห้ สามารถทำให้คนเกิดอาการประสาทหลอน หลอกไปบนภูเขาเพียงไม่กี่วันต่อมาก็เห็นเพียงกระดูก มีข่าวลือว่าด้านหลังจิ้งจอกปีศาจนั้นมีเก้าหาง ฉินซวนตามมาและตะโกนว่า พ่อ ฉันขยับไม่ได้ ฉินมู่โถวอไม่กลับมา กลับไปเถอะถ้าขยับไม่ได้ เมื่อฟังน้ำเสียงของคิงมูสไปร์ที่น่ากลัวก็ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าและช่วยเหลือ หรือกล้าที่จะทำให้บรรพบุรุษตัวน้อยพอใจ ฉินซวนกำลังโกรธเตรียมที่จะปีนขึ้นไปบนเมฆแต่เมฆที่เพิ่งถูกเรียกนั้นถูกทำลายโดยฉินเสวียน ฉันบอกว่าถ้าเหนื่อยก็กลับไป เนื่องจากคินเอ็กโอนถูกไซฮีผลักไปอยู่ข้างๆคินมูจึงต้องเป็นเพราะตัวตนของคินเอ็กโอนนั้นอึดอัดและไม่มีที่ว่างสำหรับเขาที่จะอยู่รอดในดงอี้อิง ซีเหอเป็นผู้หญิงเมื่อเผชิญหน้ากับลูกของเธอที่ตั้งครรภ์ในเดือนตุลาคม เธอก็มีอารมณ์ที่ละเอียดอ่อนของฉินซวนโดยธรรมชาติ และคินมูแม้แต่พิชเช่นอสอไพรและสอไพรก็กล้าที่จะนำพวกมันเข้ามาใกล้คินเอ็กโอนดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่คินเอ็กโอนจะกินความหวานมากเกินไป ดังนั้นเด็กน้อยเช่นนี้ถนนบนภูเขาและทางน้ำล้วนก้าวข้ามมาทีละก้าวด้วยเท้าของเขาเอง โมบอกว่าฉินซวนกินไม่พอและแม้แต่ชิงเฉิงผู้เดินเก่งในฐานะพ่อของกัวฟู่ก็ยังทนไม่ได้ แต่คินมูจะโยนประโยคถัดไปเท่านั้น ปล่อยมันไปถ้าคุณทนไม่ไหว พวกเขาพูดเบาๆว่าพวกเขาจากไปสองสามวันเมื่อพวกเขาออกไปในเวลานี้ฉันกลัวว่าจะไม่พบทางที่จะกลับไป และในหนองน้ำแห่งนี้หลี่ชิงเฉิงรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่เป็นลางร้าย มีรังสีแห่งพลังเวทมนต์ผีและพูดขมวดคิ้วของคินมูไม่ได้ดูผิดปกติกล่าวอีกในหนึ่งเวทมนต์นี้จงใจปกปิดที่อยู่ของเขา ไปกันเถอะ ฉินมู่พูดเบาๆและฝีเท้าของเขาก็ช้าลงเขาไม่กลัวตัวเองแต่ความสามารถของเขาในการซ่อนที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความคิดนี้เพิ่งจะแอร์วบขึ้นมากรงเล็บสัตว์ร้ายสีน้ำเงินตกลงมาจากท้องฟ้า จากนั้นทุกคนก็มองดูท้องฟ้าเป็นชายที่มีใบหน้าถักเปียถือดาบหินอยู่ในมือและกำหนดแนวเส้นของถนนเพื่อดักจับสัตว์ร้ายในกรง เทคนิคนี้ไม่ใช่ว่านักบุญจะทำไม่ได้ แม้ว่าจินเซียนซิ่วจะเป็นคนเดียวที่ถูกปราบปรามโดยเฮเวนลี่ดาวแต่ความแข็งแกร่งขององค์การเชื่อมโยงของชายคนนี้กับถนนดาดาวก็ไม่แตกต่างจากจุดสูงสุดมากนัก แม้ว่าดาบหินจะเป็นสีที่น่าอับอาย แต่ดูเหมือนว่ามีดทำครัวธรรมดาจะคมกว่ามาก แต่แขนข้างใต้สัตว์ประหลาดยักษ์นั้นยากที่จะงอกขึ้นมาใหม่ และแหล่งก๊าซสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็โผล่ออกมาจากบาดแผลอย่างต่อเนื่อง พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่มีอยู่ในดาบหินนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวเพียงใด สัตว์ร้ายดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่งและในท้ายที่สุดดูเหมือนว่าเขาจะพบช่องว่างขนาดใหญ่ในความแข็งแกร่ง และในที่สุดก็หลับตาลงราวกับจะยอมรับชะตากรรมของเขา ชายคนนั้นยิ้มแล้ววางดาบกลับมาต่อหน้าเขา ไม่พร้อมที่จะฆ่ามันแต่ต้องการขัดเกลามันให้กลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายในดาบ ในขณะนี้กรงแห่งสวรรค์และโลกผ่อนคลายการคุมขัง และสัตว์ร้ายก็เปิดตาของเขาอย่างรุนแรง เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาที่ถูกตัดออกโดยชายคนนั้น และหยวนเชินก็หนีไปอย่างไร้ผล การต่อสู้จบลงแต่เป็นเวลาน้ำชามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและจบลงอย่างรวดเร็ว ฉินมู่หลางบนพื้นโลกตะโกน ธงเทียน ชายผู้ถือดาบเป็นศิษย์คนโปรดอันดับสามของหงจุน ตงเทียน อาจารย์ตงเทียนเห็นฉินมู่อยู่ข้างใต้ และรีบร่อนลงบนพื้นกรุณาปักหลัก ผู้อาวุโส คิงมูยิ้ม คุณมาทำอะไรที่นี่ สัตว์ประหลาดตัวนั้นเป็นสาเหตุของคุณ ตงเทียนส่ายหัว เฟยเยอร์ผู้อาวุโสสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับการเทศนาของมนุษย์เมื่อพันปีก่อน ฉันเป็นคนเบาบางและไม่ดีเท่าพี่น้องของฉัน โชคดีที่ฉันประทับใจกับการตายของปังกูและพบดาบ น่าเสียดายที่แม้จะทรงพลังแต่ขาดจิตวิญญาณ ฉินมู่มองดาบเหมือนก้อนหินไม่ใช่หิน นี่คือ จูเซียนเจี้ยน การแสดงออกของธงเทียนตกตะลึง นี่ควรจะเป็นดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มันแข็งแกร่งกว่าดาวฟูทูในมือของอาจารย์ คิงมูพยักหน้า มันดีมาก มันเป็นแค่ดาบที่แข็งแกร่งแค่สัตว์ประหลาดเมื่อกี้แอร์ละมันก็รุนแรงเกินไป หากดาบของคุณสามารถล่านักบุญในฐานะวิญญาณได้ บางทีมันอาจจะคู่ควรกับคำพูดที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนนี้มันก็แค่ดาบเท่านั้น บทที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ จู้เซียนเจียน เรียกได้ว่าเป็นความโชคดีเลยทีเดียวที่ได้พบกับท้องฟ้าในโลกนี้ แต่หลังจากพูดถึงธุรกิจแล้วสิ่งต่อไปคือธุรกิจส่วนตัว คิงมูมองไปที่ทองเตียนและถามอย่างไร้ความกรุณาว่าเร็วเข้าเด็กเก่าฮงจุนซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เมื่อคิงมูและทองเตียนคุยกันพวกเขาก็ปกปิดสวรรค์ไว้ดังนั้นไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรก็ไม่มีใครรู้ได้ เมื่อมองดูผีตัวน้อยที่อยู่ข้างๆคิงมูตลอดเวลาเขาซึ่งแทบไม่ถูกนับว่าเป็นผู้ริเริ่มเขาจะไม่รู้ที่ไหนว่าปีศาจตัวน้อยตัวนี้คือการตกผลึกของวันโรแมนติกของคิงมู อาจารย์ของฉันการทำเช่นนั้นเป็นการไร้ความกรุณาจริงๆเป็นการยากที่จะบังคับให้ผู้คนตัดสินใจเลือก คุณยังคงเดินบนเส้นทางสวรรค์ที่โหดเหี้ยมหรือหาทางออกอื่น บนเส้นทางสวรรค์อันโหดเหี้ยมมีลูกชายอีกหนึ่งคนไม่ว่าดาวซินจะมีข้อบกพร่องอะไรก็ตามยิ่งกว่านั้นไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีใดก็แทบจะไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์แบบ หลังจากการฆ่าคินเอ็กโอนความรู้สึกของเนื้อและเลือดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมือนกับตัวตนของคินมูเมื่อเนื้อและเลือดของเขาตายสาเหตุและผลของคินเอ็กโอนจะเข้าไปพัวพันกับคินมูในขณะนั้นและเป็นชีวิตแล้วชีวิตเล่าเป็นอมตะ แต่มันง่ายแค่ไหนที่จะละทิ้งถนนเส้นนี้ที่ดำเนินมานับพันปี แม้ว่าตงเทียนจะเป็นลูกศิษย์คนโปรดของหงจุนแต่เขาก็เคารพหงจุนเสมอในขณะนี้ฉันเสียใจกับคินมูด้วย ตงเทียนกล่าวว่าอาจารย์ไม่ได้ปรากฏตัวเลยนับตั้งแต่นับบรรพบุรุษของเขาเมื่อพันปีที่แล้วอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้เจอเขา คิงมูถอนหายใจฉันไม่รู้ว่าฉันไม่รู้พระไม่สามารถวิ่งได้หากไม่มีวัดฉันจะทำลายซิกเซโอพาเลสของเขาเมื่อฉันว่าง ใบหน้าตงเทียนขมขื่นผู้อาวุโสพระราชวังซิกเซโอตอนนี้ฉันมีชีวิตอยู่แล้ว คิงมิวแมนไม่มีเหตุผลทำไมฉันไม่ได้ยินเรื่องนี้ของพ่อและลูกของฉันล่ะอย่างไรก็ตามฉันยังต้องได้รับอนุญาตจากคุณเพื่อรื้อสถานที่นี้ ทั่วท้องฟ้าเขาส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่าและพูดว่าไม่กล้า คิงมูหัวเราะอย่างโง่เขลาในบรรดาสามราชวงศ์ชิงเขามีนิสัยตรงไปตรงมาที่สุดโค้งคำนับและลำไส้ไม่มากนักและไม่เสแสร้งมากนัก อารมณ์อันบริสุทธิ์ดังกล่าวทำให้เขาในภายหลังนอกจากนี้ยังเป็นที่ชื่นชอบของฮงจูนและคิงมู คิงมูใจดีกับรุ่นน้องคนโปรดของเขามาโดยตลอดดังนั้นเขาจึงยื่นมือออกไปและชี้ไปที่ตงเทียนเพื่อแสดงดาบจูเซียนที่เขาพบให้เขาดู หลังจากมอบดาบจูเซียนแล้วทองเตียนก็มองไปที่กลุ่มของคิงมูและพบผู้ที่น่ากลัวโดยธรรมชาติและยังเห็นความคับข้องใจบนใบหน้าที่อ่อนโยนของคินเอ็กอวน ซูเซียนเจียนดาบที่ไม่ใช่หินที่มีลักษณะคล้ายหินนี้ค่อนข้างพิเศษจริงๆน่าเสียดายที่ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ท้องฟ้าดาบนี้ทรงพลังแต่ไม่มีออร่ามันเป็นเพียงดาบที่ตายแล้ว เช่นเดียวกับที่คิงมูพูดก่อนหน้านี้หากดาบศักดิ์สิทธิ์ชนิดนี้ได้รับการขัดเกลาให้เป็นวิญญาณดาบด้วยสายพานเวทมนต์ในตอนนี้มันจะเป็นหายนะที่รุนแรงแต่ถ้าเป็นการขัดเกลาวิสุทธิชนก็ราคาสูงเกินไป ชินมู่ส่งดาบจูเซียนคืนดาบเล่มนี้ควรจะเกิดในโลกนี้หลังจากการตายของปังกู สวรรค์และโลกไม่เพียงแต่เพาะพันธุ์ทุกสิ่งแต่ยังทำลายทุกสิ่งตามธรรมชาติด้วยนับตั้งแต่เริ่มต้นของความสับสนวุ่นวายมีการสังหารสี่ครั้งระหว่างสวรรค์และโลก ล่าสุดคือสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจเมื่อหนึ่งแสนปีก่อนภายใต้การสังหารแห่งสวรรค์เทพเจ้าและปีศาจไม่มีอยู่จริงฮองจุนมีแผนในขณะนั้นและสามารถช่วยได้เพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งเหล่านี้พวกปีศาจมันก็หายไปถึงมีอยู่ไม่มากนักก็ตาม ตงเทียนเข้าใจความหมายของฉินมู่คนรุ่นก่อนหมายความว่ามีดาบแบบนี้มากกว่าหนึ่งเล่มเหรอ คิงมูพยักหน้าตราบใดที่ดาวเฮฟเว่นดาวฆ่าและปล้นไปตลอดชีวิต ดาบหินที่สร้างขึ้นโดยการเชื่อมโยงกันของสวรรค์และโลกจะถือกำเนิดขึ้นและเนื่องจากความโหดเหี้ยมของสวรรค์แม้ว่าดาบจะถือกำเนิดขึ้นแต่ก็ไม่มีสติปัญญาทางจิตวิญญาณ ตงเทียนโค้งคำนับกับพื้นและโค้งคำนับกับพื้นฉันยังหวังว่ารุ่นพี่ของฉันจะสอนฉันสักหนึ่งหรือสองอย่าง ฉินมู่ยกเขาขึ้นในเมื่อฉันพูดไปแล้วฉันจะสอนคุณอย่างเป็นธรรมชาติพูดถึงเรื่องนั้นฉันก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันดังนั้นคิงมูจึงพูดช้าๆเมื่อหนึ่งแสนปีก่อนเขาประสบความสำเร็จอย่างมากแต่ฮงจูนติดอยู่ในสวรรค์และโลกต้องใช้เวลาหนึ่งแสนปีในการสร้างดาบหินเพื่อทำลายโซ่ตรวนของดาดาว ทองเตียนเล้งแฮนไม่ได้คาดหวังว่าคินมูและฮงจูนจะถูกเรียกว่าพี่น้องกันในวันธรรมดา แต่ยังมีการต่อสู้อีกมากมาย คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันกำลังต่อสู้กับเขาบนท้องถนน นอกจากนี้ในสายตาของเขาฉันเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวท้ายที่สุดในโลกนี้มีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถแข่งขันกับเขาได้ เขานับฉันและฉันได้คำนวณเขาแต่ไม่มีอะไรจะส่งผลกระทบต่อหัวของคุณ หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้คินมูก็หยิบตัวอ่อนดาบออกมาจากตัวเขาเอง ตัวอ่อนของดาบจะมองไม่เห็นหลังจากที่การบำรุงดาบของคินมูสามารถแสดงออกมาได้เท่านั้นเมื่อตัวอ่อนของคินมูเจียนออกมาซูเซียนเจียนก็ส่งเสียงพึมพำโดยหวังว่าจะได้รับการอนุมัติ แม้แต่รูปลักษณ์ขององค์การเชื่อฟังก็ยังคาดหวังว่าตัวอ่อนดาบนี้จะอยู่ในหมู่พวกเขา นี่คือตัวอ่อนดาบของฉัน ฉินมู่หัวเราะ จำไว้นะหมารุยวิดาบสาววู่ที่เธอครอบครองมานับแสนปีคือฉันในองค์พระผู้เป็นเจ้า ตงเทียนถอนหายใจ แต่เดิมมันเป็นบรรพบุรุษที่คุณต้องการใช้เลือดโดยกำเนิดของเราเพื่อฝ่าฟัน คิงมูพยักหน้าซึ่งเป็นเหตุและผลเช่นกันในตอนแรกพวกเขาได้รับการชลประทานด้วยเลือดและเลือดของพวกเขา และตอนนี้คิงมูหมดปัญหาแล้ว วันนี้เนื่องจากตงเทียนต้องการเดินตามเส้นทางเดียวกันกับคิงมูในฐานะผู้อาวุโสเผชิญหน้ากับเด็กคนนี้ที่ยังมองเห็นเขาได้คิงมูจึงเริ่มชี้นิ้วจริงๆ จูเซียนเจียนเกิดจากสวรรค์และโลก ดังนั้นวิญญาณดาบชนิดใดที่ถือโดยรูปลักษณ์ของมันจึงมีคุณสมบัติเพียงพอ ในกรณีนี้เหตุใดจึงต้องสนใจที่จะไล่ตามวิญญาณดาบที่ไม่จำเป็นโดยสิ้นเชิง ทุกสิ่งมีจิตวิญญาณดาบจัวเซียนนั้นสั้นเกินไปที่จะสร้างแอร์และมันก็สายเกินไปที่จะเข้าใจจิตวิญญาณดาบของตัวเอง แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ในอนาคต ตงเทียนต้องการเข้าใจกุญแจ ดาบเล่มนี้ไม่คู่ควรกับฉันตอนนี้ แต่ตอนนี้เท่านั้นหากฉันพกมันติดตัวตลอดเวลาทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติมันขึ้นอยู่กับฉันและจำฉันได้ในท้ายที่สุดดาบเป็นปึกแผ่นวิญญาณดาบที่แข็งแกร่งก็แข็งแกร่งกว่าร้อยเท่าเช่นกัน